คุณแม่ทำอะไรคะ ตอนนี้คุณแม่ปลูกต้นไม้รับจ้างนะคะ หลังจากหวยออกค่ะ หวยออกไปคนละทางค่ะ <laughs> มาปลูกต้นไม้ คุณแม่มาปลูกต้นไม้นะคะ ดูค่ะ กิจกรรมยามเย็นตอนหวยออกนะคะ ดูคุณแม่ปลูกต้นไม้ให้ลูกสาวค่ะ <laughs> ปลูกต้นไม้ให้ลูกสาวรับจ้างนะคะ เนื่องจากไม่ถูกหวยค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้คือต้นไล่ยุงค่ะ คุณแม่ปลูกนะคะ คุณแม่เอามือจกเลยค่ะ <laughs> ถ้าถูกหวยนี่ไม่มาปลูกต้นไม้นะคะ <laughs> ดูคุณแม่ปลูก อันนี้ต้นไล่ยุงค่ะ เย็น คุณแม่ใส่เสื้อขาวนะคะ มาปลูกต้นไม้ ดำหมดแล้วค่ะ ต้นส้มนะคะ นี่ต้นส้ม ต้นชีสสวยไหมคะ กิจกรรมยามเย็นหลังหวยออกค่ะ ไปแล้วค่ะ ให้คุณแม่ปลูกต้นไม้ต่อค่ะ บ๊ายบาย